จะไปเที่ยวต่างประเทศสามารถใช้บัตรเดบิตกสิกรไทยรูดใช้จ่ายที่ต่างประเทศได้เหมือนบัตรเครดิตเลยไหมคะ
ถามมาสิจ๊ะตอบให้ทำได้แน่นอนค่ะ เพื่อนๆ สามารถใช้บัตรเดบิตรูดซื้อของที่ต่างประเทศได้เลย โดยทางธนาคารจะไม่มีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมในการรูดทำรายการ โดยอัตราแลกเปลี่ยนของสกุลเงิน ต้องตรวจสอบจากวีซ่าณวันและเวลาที่ทำรายการ และบวกค่าความเสี่ยง 2.5%หรือจะใช้บัตรเดบิต Jorney ที่ไม่เสียค่าชาร์จ 2.5%ก็ใช้ได้ทุกสกุลเงินเหมือนกัน
อะไรได้อีก
อ่ะอ่ะอ่ะแต่ถ้าไม่อยากให้ทริปนี้สะดุด หรือพบปัญหาการใช้งานของบัตรเดบิตในบางรายการ KBank Live แนะนำให้แจ้งการเปิดการใช้งานของบัตรเดบิตต่างประเทศก่อนเดินทาง โดยสามารถติดต่อได้ที่ K Contact Center โทร 028888888 กด 1 กด 2 กด 0 ตลอด 24 ชั่วโมง หรือติดต่อผ่าน K Plus ผ่านบริการ K Plus Free Call ด้วยสัญญาณ 3G 4G หรือ Wi-Fi ได้ง่ายๆตามนี้เลย 1. เข้าใช้งาน K Plus เลือกเมนูอื่นๆที่มุมขวาด้านล่างค่ะ 2. เลือกเมนูติดต่อ เลือกภาษาในการสนทนา 3. ใส่รหัสผ่าน 4. เลือกเรื่องที่ต้องการติดต่อ 5. ระบบจะโทรออกไปยัง K Contact Center ทันทีค่ะ แค่นี้ทริปเที่ยวสิ้นปีก็ไม่มีสะดุดแล้วนะ ใครมีคำถามเพิ่มเติม อยากให้ KBank Live มาช่วยไขข้อสงสัย ก็คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามให้ค่ะ